Stroke คืออะไรนะครับ Stroke เนี่ยคือภาวะที่สมองเนี่ยขาดออกซิเจนนะครับ ขาดเลือดไปเลี้ยง ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ของมันได้ตามปกตินะครับ โดยสาเหตุเนี่ยก็เกิดจากพวกหลอดเลือดเองอะครับ ที่ไม่สามารถลำเลียง นำเลือดไปเลี้ยงสมองได้ สมองก็เลยขาดออกซิเจน เซลล์สมองก็เลย ตายไป คราวนี้ก่อนที่เราจะไป รู้เรื่องเอ่อสมองเนี่ย ขาดเลือดได้ยังไง จะอธิบายถึงจุดเริ่มต้นของเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง นะครับ ก่อนว่าเลือดเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ แล้วก็มันไปเลี้ยงสมองได้ยังไงนะครับ ภาพนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่า จุดเริ่มต้นของ เลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยนั่นก็คือหัวใจของเรานั่นเองล่ะครับ หัวใจของเราก็คือตรงนี้เลย นะครับ โดยที่หัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ ทางนี้ จะเป็นตัวที่นำเลือดเนี่ย บีบไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ด้วยเส้นเลือดแดงนะครับ เส้นเลือดที่มีออกซิเจนสูงอ่า เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยก็ คือทางด้านบนนี้เลยนะครับ เส้นเลือดที่พุ่งตรงขึ้นไป หาสมองเนี่ยคือเส้นเลือดที่ไป supply ไปเลี้ยงสมอง เดี๋ยวเราลองมาดูปัจจัยหลักๆที่ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงสมองนะครับด้วยรูปนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า อันนี้คือภาพจำลองของหลอดเลือดนะครับทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าหลอดเลือดมันมีปัญหาเนี่ยก็จะทำให้เกิด Stroke ได้ทันทีเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ภาวะที่ เส้นเลือดสมองเนี่ยมีการฉีกขาดนะครับ เลือดที่ลำเลียงมานะครับ ก็จะออกไปตามหลอดเลือดนะครับที่มันเกิดการฉีกทำให้เลือดออกในสมอง และทำให้มีเลือดคั่งในหัวได้นะครับ หรือที่เราเคยได้ยินกันนะครับว่าเป็นเส้นเลือดสมองแตก อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยแรกเลยนะครับที่ทำให้เกิด Stroke นะครับ สมองก็เลย ไม่สามารถ รับเลือดได้ไม่เต็มที่ขาดออกซิเจนนะครับ ส่วนอย่างที่สองนะครับ ก็คือมีพวกลิ่มเลือดนะครับไปอุดทางเดินของเลือดนะครับ ตรงนี้ ลิ่มเลือดนะครับ ก็ เอ่อ ลอยมานะครับ ลอยมา ปกติแล้วนะครับ เส้นเลือดของเราเนี่ย ก็จะมีความกว้างแล้วก็มาแคบลงเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าลิ่มเลือดเกิดจาก เอ่อ บริเวณกว้างเนี่ย ก็จะไม่เกิดปัญหาอะไร แต่ถ้ามันไปอุดบริเวณที่ทางเดินที่มันแคบลงนะครับ เลือดก็ไม่สามารถไปต่อได้ สมองก็เลยขาดเลือดนั่นเองครับ อันนี้ก็คือปัจจัยที่สองนะครับ ก็จะเป็นพวก embolic stroke แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ตัวหลอดเลือดแดงเนี่ยมีปัญหา ที่เรียกว่า atherosclerosis นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ พวกหลอดเลือดแดงแข็งนะครับ ทำไมหลอดเลือดแดงถึงแข็งได้นะครับ ก็จากการที่ เอ่อ อายุเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีโรคประจำตัว ความดัน เบาหวาน ไขมันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ดื่มเหล้านะครับ แล้วก็สูบบุหรี่ อ่า ปัจจัยห้าอย่างนี้ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งนะครับ หรือว่า atherosclerosis หลอดเลือดแดงแข็งเนี่ยก็เกิดจากปัจจัยพวกนี้แหละครับ หลอดเลือดมีความยืดหยุ่นน้อยลงนะครับ แล้วก็ เอ่อ ภายในของตัวหลอดเลือดเองเนี่ยอ่อนแอนะครับ เป็นแผล มีคราบไขมันนะครับ มาเกาะ แล้วก็ เอ่อ เม็ดเลือดขาวมา มา มาผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกเกล็ดเลือดนะครับ เลยทำให้เกิดเป็นคราบพลัสขึ้นมานะครับ คราบเนี้ยเมื่อเกิด เอ่อ มากขึ้นนะครับ ก็จะมาอุดทางเดินของเลือดนะครับ เลือดก็ไม่สามารถไปต่อได้ ก็ทำให้สมองขาดเลือดนั่นเองครับ นี่แหละครับ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดเป็น Stroke ขึ้นมานะครับ